สวัสดีครับ เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงพ่อน้อยทุกคนเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนั้นพ่อน้อยก็ได้ลงเลขบนให้สี่คู่ ก็ได้เข้าบนเต็มๆ เนาะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ขอฝากคำเตือนก่อนเบิ่งเลขตัวมันเข้าเนาะครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็หลังจากฝากคำเตือนแล้ว เฮาก็สิมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าพ่อน้อยให้เลขบนไปตัวใดเนาะครับเนาะ สำหรับเอฟซีที่ได้เบิ่งมื้อนั้นก็สิเห็นอยู่เนาะครับเนาะ มาเบิ่งเลยครับ มื้อนั้นพ่อน้อยก็ได้ทดลองจับสูตรบนให้เอฟซีเนาะครับเนาะ จับทั้งเบิดก็ได้เก้าคู่เนาะครับ เก้าชุดนี่ครับ แต่ว่าพ่อน้อยก็คัดออกมาให้แค่สี่คู่เนาะครับเนาะ คัดออกมาให้สี่คู่ แล้วก็ให้ตัวรองแค่นี่ครับ คัดออกมาให้สี่คู่ครับนี่ สำหรับเลขบน 94 96 แล้วก็ 14 16 แล้วก็ตัวรอง 95 กับ 15 เนาะครับเนาะ บัดนี้เลขล่างออก 14 ครับ แต่ว่าเลขบนโดดลงล่างคู่หนึ่งเนาะครับเนาะ โดดลงล่างไปคู่หนึ่ง แล้วก็มาเข้าบนเต็มๆ อีกคู่หนึ่งเนาะครับเนาะ นี่สำหรับคู่นี้เนาะครับเนาะ 94 บนตรงๆ นะครับนี่ บ่ต้องกลับเลยครับนี่ 94 บนตรงๆ ครับนี่ คู่นี้ครับนี่ เข้าเต็มๆ ครับ เข้าเต็มๆ ครับ หวังว่าเอฟซีคงสิมีโชคมีลาภนำพ่อน้อยจักหน่อยอยู่นะครับเนาะ สำหรับพ่อน้อยก็พอได้ป่นได้ลาภเนาะครับเนาะ สำหรับเอฟซีก็คือสิดีใจนำอยู่ดอก สำหรับผู้ใดถืกก็ได้ มีโชคมีลาภนำพ่อน้อยก็ พ่อน้อยก็ดีใจนำครับ สำหรับสูตรบนพ่อน้อยลองจับเนาะครับเนาะ สูตรลองจับ สูตรแรก จับให้บ่หลายชุดเนาะครับเนาะ นี่เต็มๆ เลยครับ เข้าบนเต็มๆ แล้วก็มีโดดลงล่างนำคู่หนึ่ง แต่ว่านี่ครับ สูตรลองจับบนเนาะครับเนาะ ครั้งแรกพ่อน้อยลองเฮ็ดเบิ่งครั้งแรก ตั้งแต่เฮ็ดเลขมาพ่อน้อยยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดเลขบนจักเทื่อเนาะครับ เฮาก็เพิ่งทดลอง เพิ่งทดลองงวดแรก พ่อน้อยก็เอาสถิติของหลักสิบ แล้วก็มี พ่อน้อยก็มีหลักหน่วยที่เดินอยู่แล้ว ก็มีอยู่แล้ว แต่ว่ามันบ่หลายสูตรเนาะครับเนาะ พ่อน้อยก็เลยคัดเอาสูตรที่มัน กำลังเดิน เอามาจับใส่นะครับเนาะ ก็เลยได้เข้าพอให้เอฟซีได้มีโชคมีลาภจักครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ หลังจากที่พ่อน้อยได้เฮ็ดเลขมาก็สี่งวด สี่งวด งวดแรกก็ได้เข้า พ่อน้อยให้ 992 นะครับเนาะ ก็ถืกวงกลมให้ สำหรับปานนี้ก็พลาดมาสองงวดนะครับเนาะ พลาดมาสองงวด แล้วก็งวดที่สี่มาก็มาเข้าอีกนะครับเนาะ นี่ก็มาเข้า สำหรับเอฟซีที่เข้ามาใหม่ที่ยังบ่ทันรู้ หรือว่าเอฟซีเก่าก็สิอาจจำบ่ได้เนาะครับเนาะ พ่อน้อยก็เพิ่งเฮ็ดเลขมาประมาณสี่งวดเนาะครับเนาะ สี่งวด ตั้งแต่เริ่มเปิดช่องมา เริ่มเฮ็ดเลขมา เลขบนก็เพิ่งจับชุดแรกชุดเดียวครับนี่ เข้าเลยครับ ก็ถือว่ามีโชคมีลาภเนาะ จั่งค่อยได้เข้าแบบนี้ ชุดเดียวก็ปังเลยครับ คือจั่งเอฟซีบางคนเพิ่นก็ว่าขอให้ปังๆ เด้อพ่อน้อยว่าซั่น เออ เป็นหยังบุญเนาะครับเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งชุดสรุปล่างเนาะครับเนาะ ชุดสรุปล่าง อันนี้มาเบิ่งชุดสรุปล่างว่าเป็นจั่งใด สรุปล่างก็มีจับไว้อยู่ครับ 41 ครับนี่ ชุดก็มีอยู่แต่ว่าเลขดับหลุดครับ มาดับเลข 4 ครับนี่ เลข 4 ก็บ่มาเกือบ 2 ปีแล้วครับ เลข 4 ก็บ่มาล่างเกือบ 2 ปีแล้วเนาะ พ่อน้อยก็เลย แต่ว่าก็มีสูตรเลขดับ สูตรนี้สูตรใหม่เนาะครับเนาะ สูตรใหม่ พ่อน้อยก็สิ นี่ครับ ที่ว่าดับขาดนี่ พ่อน้อยก็สิบ่เอาแล้วครับ ฆ่าถิ่มเลยครับ ฆ่าถิ่มครับ สูตรดับเลข 4 บ่เอาใช้งานแล้ว ฆ่าถิ่ม เดี๋ยวก็ดับเลข 1 ก็สิบ่เอาครับ นี่ ฆ่าถิ่มเหมือนกันครับนี่ งวดที่ว่าดับขาด 8 สูตรเก่าของพ่อน้อยนี่ ถ้าเริ่มเฮ็ดช่องเนาะ กับผ่านทุกงวดครับนี่ สี่งวดยังผ่านพลาด ดับขาดล่างนี่ แล้วก็ดับหลัก 10 เลข 6 ทั้ง 10 ทั้งหน่วยยังบ่พลาดนะครับเนาะ นี่ยังบ่พลาดครับนี่ เดี๋ยวพ่อน้อยสิเอาใส่สามสูตรนี่เนาะ งวดต่อไปครับ งวดต่อไปก็สิใส่สามสูตรนี้ครับ สูตรดับ สองสูตรนี้บ่ใส่แล้วครับ บ่เอา คือดับพลาด ถ้าบ่พลาดก็คือสิอาจสิเต็มๆ คือเก่าแหละครับ ถ้าบ่พลาด แต่ว่าสูตรของพ่อน้อยก็ต้นเข้าอยู่ แต่ว่ามันเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ มันเข้าตัวกลับ นี่ครับ แต่ว่าของพ่อน้อยยังบ่ได้จับให้เนาะ ว่ามันดับครับนี่ นี่ว่ามันดับครับนี่ คู่นี่ เลขดับหลุดครับนี่ เลขดับ ดับ 4 หลุด ดับพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยเอฟซีนะครับเนาะ ทางด้านเลขดับหลุดครับ แต่ว่าสูตรครับมันมาอยู่ แต่ว่ามาคันแม่นบ่ดับก็คือมาตัวกลับเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็แก้มือให้พ่อน้อยสำเร็จทางด้านเลขบนเนาะครับเนาะ พ่อน้อยได้จับเข้าให้ทางด้านเลขล่างนี่ก็คือให้ห้าคู่เน้นๆ แต่ว่ามันดังเนาะครับเนาะ มันดัง จั่ง 59 นี่ก็ดัง นี่ครับ เลข 52 57 นี่ดังครับ ดัง ดังเกิน ผมว่าเลขตัวที่มันดัง มันออกตัวที่มันบ่ดังครับ ออกตัวที่บ่ดัง แถมดับอีกต่างหาก ดับบ่อยู่ครับนี่ ดับบ่อยู่ครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับเอฟซีบางคนก็การคำนวณเลขกับมีผิดมีถูกก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะ ก็มีถูกอย่างน้อยก็เลขบนก็ได้จักหน่อยอยู่นะครับเนาะ สำหรับเลขบน สำหรับเอฟซีบางคนเพิ่นก็อาจสิบ่มัก แต่ว่าพ่อน้อยก็ได้ พอได้ป่นได้แจ่วอยู่นะครับเนาะ นี่พ่อน้อยก็ซื้อสี่คู่นี่แหละครับ สี่คู่นี่แหละ พอได้ป่นได้แจ่วอยู่ บัดนี้ก็ชุดครบล่างเนาะครับเนาะ มาเบิ่งชุดครบล่างว่าเป็นจั่งใด มาเบิ่งชุดครบล่างครับบัด ครบล่างสองชุดนี่ก็เป็นไปเข้าบนครับนี่ ก็มี 49 นี่ครับ ที่จริงถ้าเลขบ่กลับก็สิเป็น 94 นะครับ แต่ว่ามันเป็นสูตรล่าง แต่มันโดดขึ้นบน แต่ก็มาติดเลขดับ เลขดับ ดับบ่อยู่ครับ เลขที่ว่าจับเด่นกับบ่เข้านะครับเนาะ นี่จับเด่นสองชุดนี่ครับ จับเด่นสองชุดหลุดเบิดครับ บ่เข้า เลขเด่นก็หลุด ต้องขอโทษขออภัยเอฟซีนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดชื่นชอบเลขบนชุดนี้ เดี๋ยวพ่อน้อยสิลงให้งวดหน้านี่เป็นคลิปแรกเลยครับ สำหรับเอฟซีบางคนอาจสิอยากได้ไปไว้นะครับเนาะ ไปไว้ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ เดี๋ยวพ่อน้อยสิจับให้ก่อนนะครับเนาะ มื้ออื่น เดี๋ยวพ่อน้อยสิลงให้ก่อนหมู่เลยครับ คลิปเป็นคลิปแรกของงวดต่อไปเลยครับ นี่เป็นคลิปแรกของงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 เลยครับ พ่อน้อยสิลงให้ก่อน เพราะว่าเลขก็บ่หลายตัวนะครับเนาะ นี่ ถ้าผู้ใด ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยด้วยครับเด้อ จะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาสูตรดีๆ ให้เอฟซี เฮ็ดให้เอฟซีออกมาเบิ่ง พ่อน้อยก็สิพยายามให้เอฟซีมีโชคมีลาภทุกงวดครับ แต่ว่าถ้างวดใดผิดก็พ่อน้อยก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ การคำนวณสูตรเลขก็เป็นแค่สถิติตัวเลขเท่านั้น บ่สามารถการันตีได้ว่ามันสิมาหรือสิหลุด แต่ว่าถ้ามันมาก็มีโชคมีลาภแบบนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็พ่อน้อยก็ขอสวัสดีครับ